ที่ลูกทำไม่ดีไว้กับแม่แม่ขอให้อภัยนะลูกๆเป็นเด็กดีของแม่นะลูกสวัสดีน้องรัฐคนสวยด้วยนะคะพี่สุพันธ์ก็ทักทายพี่หมีนะคะแม่พี่บอสสวัสดีพี่หมอจ้าพี่สุรัตน์สวัสดี <laughs> คุณหมอก็สวัสดีพี่นาริสาเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์ทักทายโยมนิสาด้วยนะคะพี่นาริสาสวัสดีสวัสดีค่ะน้องอ้อมก็สวัสดีพี่วิชัยแม่พี่บอสสวัสดีพี่สุรัตน์จ้ะพี่สุรัตน์สวัสดีพี่วิชัยจ้ะพี่ช่างบอกตัดเดี๋ยวเด้อลูกทั้งหลายขอกราบแม่แม่ทุกคนนะครับค่ะพระอาจารย์หรือ เก่าแต่เนาะค่ะเนาะค่ะแม่แดงบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านหมู่บ้านนี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะแม่แดงเดินทางค่ะเดินทางมากอะสมปองนะคะพี่ยอดสวัสดีพี่สมปองค่ะพี่สม น้องแก้มสวัสดีพี่สมปองจ้าแม่พี่บอสบอกต้องมีไอ้ปองวันนี้วันแม่ไปเที่ยวไหนครับนอกไปเที่ยวไหนนอพระอาจารย์มาค่ะป๋าพรก็ขอบคุณพี่หมีนะคะกอดนะคะพี่วิชัยค่ะแม่พี่บอสก็สวัสดีคุณครูน้อยจ้าค่ะน้องอ้อมสวัสดีพี่สุรัตน์ค่ะ เดี๋ยวเด้อลูกทั้งหลายขอกราบแม่แม่ทุกคนนะครับค่ะพระอาจารย์หรือ คนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะน้องแคทกำลังเข้ามาเนาะค่ะเนาะแม่แดงก็จะลงพอดีค่ะครบ30 นาทีพอดีเนาะค่ะเนาะก่อนเด้อ3อีกนาทีหนึ่งค่ะอีกนาทีหนึ่งแม่แดงก็ครบ3เนาะค่ะเนาะอ่ะ พระอาจารย์บอกคือบอกไม่เป็นไรจ้าแม่ชินแล้วจ้าให้อภัยเนาะค่ะเนาะตอบคุณหมอจ้าคุณหมอก็สวัสดีครับฝนตกไหมค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุพันธ์สวัสดีนะคะเมื่อวานนี่เขาไปหาพี่สุพันธ์ในแป๊บหนึ่งค่ะแม่แดงกลับไปฟังโขงพี่น้องอ้อมจ้าน้องอ้อมก็สวัสดีพี่ช่างขาพี่สุพันธ์ก็กอดน้องแก้มด้วยนะคะย้อนแสงบ่น้องแก้มจะสะท้อนแสงแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีแสงเข้ามาในกระจกอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยชัดทุกคอมเมนต์ ขอโทษหลายๆเด้อเพิ่นทักทายทุกคนรอบเมิดเลยค่ะไปใส่บ่ได้ <laughs> อยู่ในโรงแรมเดี๋ยวแม่แดงไลฟ์สด30 นาทีก็จะลงไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะ <coughs> สุขสันต์วันแม่สวัสดีวันแม่ทุกๆคนนะคะขอให้แม่แม่มีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆเนาะค่ะ โอ้ยเสียบ เข้าเบอร์แบ่งแต่ลืมเปิด <laughs> ลืมเปิดไฟค่ะ อย่างอัน กับแม่แดงก็จะลงแล้วเนาะค่ะเนาะพี่สุรัตน์บอกแม่แดงไลฟ์8 โมงกว่าค่ะ ดูเวลาให้แม่แดงหน่อยอาจารย์กับสาธุสาธุแม่พี่บอสค่ะน้องแก้มกะข้าน้อย ย่านบาปเด้ออย่าให้อีหยังข้าน้อยเดี๋ยวเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ช่างบอกสวัสดีครับแม่แดงมาให้กำลังใจพี่ช่างบ่ได้ไปกรีดยางบอกค่ะคือเดี๋ยวมาแต่สันก็สาธุโยมอ้อมจ้าน้องนุ่นก็หนูอ้อมสวัสดีจ้าแม่พี่บอสก็คุณหมอก็นมัสการพระอาจารย์คุณแม่คนไหนเนาะค่ะเนาะสาธุพระอาจารย์เล่าให้ไอ้เนาะค่ะเนาะแม่ต้อยก็สวัสดีค่ะพี่สุรัตน์พี่ยอดก็สวัสดีแม่แดงลงแล้วนะพี่ศรีประภัยทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะแม่แดงกะ แต่นั่นบอกพักงูเหี่ยวพักงูเหี่ยวคุณครูปิ๊กบ่ได้ไปเยี่ยมไผคือกันค่ะแม่แดงกะจังได้มาไล่สดต่อคุณหมอไงค่ะแม่ต้อยเพราะว่าช่วงเช้าหนูบ่ได้ไล่สดเนาะค่ะเนาะหนูเดินทางพี่สมปองพี่สมปองสวัสดีคุณหมอจ้าค่ะพี่วงเดือนสวัสดีพี่หมีพี่สมปองสวัสดีตานั่นจ้าคุณหมอสวัสดีพี่สมพระอาจารย์เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะแม่พี่บอดก็ให้อภัยลูกๆทุกคนแม่พี่บอดเพิ่นก็ตอบพระอาจารย์เนาะคุณหมอสาธุพร้อมกันได้พี่ <laughs> พี่วิชัยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่วิชัยแม่พี่บอสสวัสดีพี่สุพันธ์ค่ะคุณหมอก็สวัสดีกระทำสิ่งใด เดี๋ยวเด้อค่ะกระทำสิ่งใดที่รู้และไม่รู้ตามขออโหสิกรรมให้ลูกๆนะครับเนาะเก่าโมงไม่นองนนจ้ะค่ะ พี่วงเดือนทักทายพี่ช่างเนาะค่ะเนาะค่ะแม่พี่บอสก็สวัสดีพี่วงเดือนจ้าตานั่นสวัสดีแม่มีความสุขทุกคนนะคะแม่แดงดีใจด้วยค่ะที่พระอาจารย์มาให้พรในไหลสดของแม่แดงมานี่เนาะค่ะเนาะพี่ยอดก็สวัสดีค่ะเนาะแม่พี่บอสสวัสดีป๋าพรจ้าค่ะ สวัสดีค่ะแม่แดงสวัสดีค่ะใครเนาะคุณภาษาอังกฤษเดี๋ยวแม่แดงไปดูย้อนง่ายนะคะสะพาน ลาวไทยมิตรภาพเนาะค่ะเนาะแต่ว่าออกไปใส่บ่ได้นะคะฝนตกแห้งนี่ค่ะฝนตกแม่แดงไปถ่ายรูปรีบนะครับอ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณน้องแก้มไปรับพี่วิชัยมาเนาะพี่สมปองก็สวัสดีแม่พี่บอสพี่สุรัตน์ก็สวัสดีป้าพรเดี๋ยวเด้อลูกทั้งหลายขอกราบแม่แม่ทุกคนนะครับค่ะพระอาจารย์หรือ สวัสดีจ้าสวัสดีน้องอ้อนเสียงน้ำผึ้งเนาะค่ะเนาะมื่อนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดโคนบอกค่ะแม่ต้อยกระทักทายจ้าพี่สุพันธ์น้องสวัสดีน้องอ้อมด้วยนะคะน้องอ้อมคนตาหักหัวใจครูน้อยแม่พี่บอสบอกลูกๆคนไหนจะไปเที่ยวกับแม่วันนี้อาบน้ำแต่งสวัสดีพี่สุรัตน์จ้าพี่หมีกระทักทายไอ้ทักทายคุณต่อยเนาะค่ะเนาะพี่สาทักทายจ้าแม่นนกระทักทายพี่สมปองปองป๋าพ่อนก็บอกว่าสวัสดีวันแม่ครับแม่ต้อยมีความสุขครับเพิ่นว่าไอพี่สมปองสวัสดีพี่สุในโลกในสามโลกเพิ่นว่าสั่งกอมเนาะสวัสดีสั่งกอมค่ะค่ะน้องอ้อมก็ขอบคุณพี่ยอดค่ะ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 เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคุณหมอก็สวัสดีตานานครับผมค่ะ ถ้าครบ30 นาทีเอาบันไดมาเกยให้แม่แดงในเด้อน้องแก้มก็สวัสดีพี่ช่างพี่ช่างก็สวัสดีมีขอให้มีความสุขในวันแม่นะคะพี่ยอดค่ะพี่สุพันธ์ก็สวัสดีอาจารย์บอกมาแล้วมาแล้วแม่แดงขอบคุณนะคะขอบคุณพระอาจารย์เนาะแม่พี่บอสสวัสดีแม่ต้อยพี่ยอดกระทักทายทุกคนรอบห้องเด้อ แวะมาดื่มกาแฟกันได้นะคะเดี๋ยวแม่แดงขยับกล่องเนาะ สวัสดีพี่ยอดพี่ชลดาสวัสดีพี่ยอดคุณอาเฉินสวัสดีคิด พี่สุพันธ์นะคะติดตามด้วยนะคะกดติดตามยายปองวันนี้วันแม่ไปเที่ยวไหนครับนอกไปเที่ยวไหนนอพระอาจารย์มาค่ะป๋าพรก็ขอบคุณพี่หมีนะคะค่ะฝั่งโขงเนาะค่ะเนาะน้องอ้อมสวัสดีพี่สุพันธ์พี่สุรัตน์บอกสวัสดีแม่แดงของลูก ลูกๆสาธุพระอาจารย์น้ำครับพี่วิไลพี่วิรัตก็สวัสดีครับพี่ยอดก็สวัสดีพี่สาทักทายคุณวิชัยเนาะค่ะเนาะคุณครูน้อยบอกกินข้าวแล้วกะล้างจานเด้อจ้าครูน้อยบอกคุณอาเฉินสวัสดีแม่ต้อยบอกวันแม่ขอให้ทุกคนมีความสุขน้องแก้มสวัสดีพี่หมีจ้าค่ะพี่ช่างก็สวัสดีพี่วิชัยแม่พี่บอสบอกวันแม่จะพาลูกๆไปเที่ยวค่ะอาน้อยสวัสดีทุกคนนะคะน้องอ้อมก็สวัสดีพี่สุรัตน์จ้าคุณหมอบอกสวัสดีแก้มบุ้มค่ะพี่สุรัตน์ก็สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะกอดกอดทุกคนสวัสดีหมัดร่วมเลยเด้อค่ะเด้อรักๆทุกคนค่ะ ค่ะ ไม่เนี่ยกินข้าวครับกินข้าวกับปนแต่นั่นว่าเนาะพี่พรสวรรค์กับสวัสดีครับพี่วิรัตน์บอกค่ะฝั่งโขงเนาะค่ะเนาะน้องอ้อมสวัสดีพี่สุพันธ์พี่สุรัตน์บอกสวัสดีแม่แดงของลูก ลูกๆสวัสดีคุณครูน้อยจ้าน้องแก้มสวัสดีพี่สาพี่ยอดสวัสดีพี่สมปองสวัสดียายต้อยจ้าพระอาจารย์ก็สวัสดีโยมสมภาพทางนู้นเพิ่นถามคุณอาเฉินเนาะค่ะเนาะพี่ยอดบอกฝนกำลังตกแห้งอยู่อุดรแม่แดงอยู่มุกดาหารฝนตกไปไหนไม่ได้ โอ้ยเสียบ power bank แต่ลืมเปิด <laughs> ลืมเปิดไฟค่ะ อย่างอัน กับ <laughs> พระอาจารย์บอกแนมเบิงกะสู่บ่ต้องนับเพิ่น <laughs> พี่สาสวัสดีคุณครูน้อยนะคะแม่ต้อยก็สวัสดีพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะพี่ยอดก็สวัสดีพี่สาก็สวัสดีพี่พระอาจารย์เนาะค่ะเนาะพระอาจารย์บอกทักทายแม่นนนะคะค่ะสุพรรณคุณอาเฉินบอกพี่ยอดก็สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีป๋าพรจ้ะแม่นุ่นก็สวัสดีคุณอาเฉินด้วยนะคะพี่ช่างบอกพรเด้อพี่ยอดกระทักทายป๋าพรคุณหมอบอก ห้องอิ่ม จักตังอยู่ครบเพิ่นว่าท้องอิ่มแต่ตังอยู่ น้องแก้มก็สวัสดีน้องอ้อมจ้าน้องอ้อมก็ไหว้พี่หมอนะคะแม่พี่บอสสวัสดีสวัสดีวันแม่จ้าสวัสดีวันแม่เนาะพระคุณเจ้าค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์เนาะพี่สุพันธ์ทักทายจ้าแม่พี่บอสทักทายพี่หยอดเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์ก็สาธุ น้องแก้มสวัสดีพี่หมีจ้าค่ะพี่ช่างก็สวัสดีพี่วิชัยแม่พี่บอสบอกวันแม่จะพาลูกๆไปเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้อมก็สวัสดีพี่วิชัยแม่พี่บอสสวัสดีพี่สุรัตน์จ้ะพี่สุรัตน์สวัสดีพี่วิชัยจ้ะพี่ช่างบอกตัดพระอาจารย์เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะแม่พี่บอสก็ให้อภัยลูกๆทุกคนแม่พี่บอสเพิ่นก็ตอบพระอาจารย์เนาะคุณหมอสาธุพร้อมกันนะค่ะแม่พี่บอสสวัสดีพี่ช่างจ้ะน้องอ้อมก็ทักทายพี่หมีเนาะค่ะเนาะ น้องแก้มก็ <laughs> เสียงอันนี้แน่เด้อค่ะเด้อค่ะแม่พี่บอสสวัสดีพี่ช่างจ้าน้องอ้อมก็ทักทายพี่หมีเนาะค่ะเนาะ น้องแก้มก็ <laughs> เสียงอันนี้แน่เด้อค่ะเด้ออันเนาะค่ะเนาะน้องอ้อมบอกแม่พี่บอส